ปืนใหญ่อยุธยา อาณาจักรไทยนั้นรู้จักการใช้ปืนใหญ่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยตอนปลาย ต่อมาที่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น คาดว่าน่าจะได้ความรู้เรื่องปืนใหญ่มาจากอินเดียและก็จีน มีบันทึกในพงศาวดารว่าในสมัยของพระราเมศวรตีเมืองเชียงใหม่ ได้ใช้ปืนใหญ่ยิงกำแพงเมืองเชียงใหม่พังไปห้าวา กฎหมายอัยการศึกสมัยของพระบรมไตรโลกนาถก็มีการกล่าวถึงกองทหารปืนใหญ่ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อชาวโปรตุเกสข้ามน้ำข้ามทะเลนำอาวุธปืนและก็ปืนใหญ่เข้ามาติดต่อค้าขายกับกรุงศรีอยุธยา ในสมัยของพระรามาธิบดีที่สองนั้น อาวุธปืนใหญ่และก็ปืนไฟของฝรั่งชุดนี้ มีคุณภาพมากมายกว่าที่เคยใช้กันมาก่อนหน้านี้ ชนิดเทียบกันไม่ติดเลย ส่งซื้อหาไว้เพื่อราชการสงครามจำนวนมาก แต่ในขณะเดียวกันโปรตุเกสก็เข้าไปค้าขายกับพม่ารามันที่เมืองพะโค หรือว่าหงสาวดีด้วยเช่นกัน ในเรื่องปืนใหญ่นี้ทำให้เกิดดุลแห่งอำนาจขึ้นมา กาลเวลาผ่านมาช่างชาวอยุธยาก็เริ่มหล่อปืนใหญ่ที่มีประสิทธิภาพขึ้นมาใช้เองได้ เป็นที่เลื่องลือในสมัยของพระเอกาทศรส แม้แต่โชกุนโตกุกาวะอิเอยาสึนะครับก็เคยส่งสารมาขอซื้อปืนใหญ่จากพระองค์ และต่อมาในสมัยของพระนารายณ์มหาราช ได้ส่งปืนใหญ่ชั้นดีไปถวายพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศส และปืนใหญ่คู่นี้ก็มีบทบาทในการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ก็คือใช้ยิงถล่มคูบัสติลนะครับ ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติฝรั่งเศส ปืนใหญ่ของอยุธยานะครับมีจำนวนมาก เมื่อกรุงแตกในปี สองพันสามร้อยสิบ นั้น พม่าก็ได้ขนกลับไปที่กรุงอังวาแทบทั้งหมด ปัจจุบันปืนใหญ่กรุงศรีอยุธยาชุดนั้นได้ย้ายไปอยู่ที่อินเดีย เพราะตอนพม่าเสียเมืองแก่อังกฤษในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับ อังกฤษก็ขนปืนใหญ่กรุงศรีอยุธยาจากพม่าไปไว้ที่อินเดียอีกที เมื่อนักประวัติศาสตร์ไทยไปเห็นเข้าถึงกับเศร้าที่ปืนใหญ่ของกรุงศรีนะครับเดินทางไกลมาถึงพม่า แต่ต้องเดินทางไปไกลอีกถึงอินเดีย ส่วนการจะได้คืนมาเป็นสมบัติของชาตินั้นหมดสิทธิ์ เพราะว่าโลกมนุษย์และก็กาลเวลาได้เดินทางมาไกลเกินไปแล้ว